<laughs> มาเล่นขี้โคลน อ่าคนป่วย โอ้ยคนป่วยนะเนี่ย อืม ฤทธิ์ยาได้ฤทธิ์ยา เดี๋ยวหมดฤทธิ์ก็นอนสม นี่โอ้โห ยิ่งเยอะยิ่ง ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โหมีหลายท่าโอ้โหโอ้โหคนหล่อโอ้ โห น่ารักไปหมดเลย ทำอะไรลูก
อันนี้เรียก
เอ๋ยเอ๋ย
ใจอยู่เนี่ย
เอ๋ย
โอ้ยคนไป
เอ้ ย เลอะยัง
เลอะแล้วเนี่ย
ยายเทียนแอบมองนะ โดนแน่แน่ มา bye bye จุ๊บดิ bye bye จุ๊บจุ๊บ <laughs>